ที่นี่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมเสือใหญ่นะคะ ซึ่งก็มีเด็กที่ต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะเลยค่ะ เด็กที่ด้อยโอกาส เด็กที่ขาดความอบอุ่น ก็มีเยอะอยู่ที่นี่ ก็อยากให้มาช่วยดูแลเด็กๆกันคนละไม้คนละมือนะคะ เพราะว่าบางคนยังไม่ค่อยรู้จักที่นี่ค่ะ
ครับก็มีหลายสาขานะครับ
คุณธงคะ
มีหลายที่ที่สามารถที่จะบริจาคได้นะครับ
ที่คลองเตย
ตามหมายเลขโทรศัพท์ดังต่อไปนี้ นะครับ ก็ ปัญหาของสังคมก็แก้ได้ด้วยสังคมนี่แหละครับ เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกัน รังสรรค์สิ่งดีๆให้กับประเทศชาตินะครับรังสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมที่เราอยู่นะครับ แล้วสังคมที่เราอยู่ก็จะมีความสุขครับ ช่วยกันครับ
ค่ะ
ได้ครับเต้นท่าอะไรดีครับ คุณครูครับมาให้จังหวะหน่อยฮะ มีเพลงอะไรมัน จังหวะของคุณครูมันมากครับปุ๊บเปิดรุกปุ๊บปุ๊บอะไรของคุณครูไปฮะ ตีได้อารมณ์ดีมากเลยครับครูครับ เพลงอะไรดีครับครูสอนหน่อยฮะ สอนหน่อยพอครูนำเดี๋ยวผมเต้นตาม คุณเต้นสิบหรือผมเต้นร้อยไม่รู้ อ้าวไก่ย่างไก่ไก่ย่างมาเต้นอย่างนี้ อ่า เอาเอาดีนี่นี่เดี๋ยวอย่านะเดี๋ยวเชิญอ่ะโอเคเอาร้องไก่ย่างนะครับ ครับ ร้องไก่ย่างครับผม
เอาไก่ย่างฉบับนี้นะคะเอาพร้อมนะคะเด็กๆพร้อมปรบมือไหมลูกพร้อม
อ้าวมา
อ่าไก่ย่างหมอลำอ่ะไก่ย่างหมอลำอ่ะ
อ้าว โอ้
มันลำโบลักสีดำอ่ะมันลำโบลักสีดำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้ อย่างหมอลำอ่ะไก่ย่างหมอลำอ่ะมันลำโบลักสีดำมันลำโบลักสีดำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ